หากย้อนกลับไปในอดีตชื่อของเมย์ เฟื่องอารมย์หรือเมย์ ปทิดากำเนิดพลอยคงเป็นหนึ่งในนางร้ายเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทยที่หลายคนคุ้นหูและจดจำได้ดีโดยเฉพาะบทบาทการแสดงที่โดดเด่นไม่แพ้ใครแต่กว่าจะมาถึงวันนี้เมย์ เฟื่องอารมย์เริ่มต้นเส้นทางในวงการจากการออกเทปเพลงในอัลบั้มชื่อว่าเมย์ก่อนจะผันตัวสู่งานแสดงและมักได้รับบทบาทนางร้ายที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงการ นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้วเมย์ยังมีผลงานเดินแบบพิธีกรและปัจจุบันก็ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังในฐานะผู้จัดละครคนเก่งที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน ส่วนชีวิตส่วนตัวของเธอก็สมบูรณ์แบบไม่แพ้การทำงานเพราะหลังจากคบหาดูใจกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังมานานกว่า สิบห้า ปีทั้งคู่ก็ได้ตกลงปลงใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีโซ่คล้องใจเป็นลูกสาวสุดน่ารักชื่อน้องมายู ล่าสุดมีภาพสมัยเด็กของเมย์เฟื่องอารมย์ถูกนำมาแชร์ลงโซเชียลซึ่งบอกเลยว่าเห็นแล้วแทบไม่ต้องเดากันเลยเพราะหนูน้อยหน้าจิ้มลิ้มในภาพนั้นคือตัวแม่ในวัยเยาว์จริงๆและที่น่าสนใจคือความเหมือนของแม่ลูกคู่นี้ เพราะเมื่อนำภาพของน้องมายูในปัจจุบันมาเทียบกับภาพของเมย์เฟื่องอารมณ์ตอนเด็กจะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งคู่เหมือนกันราวกับแกะจนแฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมายูถอดแบบคุณแม่มาแบบแป๊ะๆไม่เพียงแค่ความน่ารักสดใสเท่านั้นแต่หลายคนยังคาดการณ์ว่าในอนาคตน้องมายูอาจจะตามรอยคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงและกลายเป็นดาวดวงใหม่ที่ฉายแสงอย่างแน่นอน